โยโย่มาพบกับผมกำนันมอส Killerpass นะสวัสดี เอฟ ซี Killerpass กันทุกคนด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะก็ฝากกดหัวใจนะครับกดติดตามและสามารถเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมได้เลยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาติดตามฟุตบอลเอเชียนคัพนะฮะก็คือทีมชาติไทยพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียและแน่นอนนะครับทั้งซาอุดิอาระเบียและทีมชาติไทยเราเนี่ยตอนนี้ก็เข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เนี่ยมาเจอกันในนัดสุดท้ายคาดว่าทั้งสองทีมนะฮะจะมีการ rotation นักเตะกันอย่างแน่นอนนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูความพร้อมทางด้านซาอุดิอาระเบียกันก่อนเลยนะฮะในรายการนี้เนี่ยทางซาอุดิอาระเบียนะฮะก็เก็บชัยชนะมาได้ทั้งสองเกมเลยนะครับไม่ว่าจะชนะทางด้านคีร์กิสถานมาสองต่อศูนย์นะครับแล้วก็ชนะทางโอมานมาสองต่อหนึ่งนะฮะซาอุดิอาระเบียจึงผ่านเข้ารอบนะฮะก็เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มอยู่ในตอนนี้นะครับโรเบโตมันชินี่นะครับกุนซือของทางด้านซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะฮะก็พาทีมเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนตัวผู้เล่นบาดเจ็บของซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ไม่มีเจ็บนะครับแต่วันนี้นะครับอาจจะ rotation ตัวผู้เล่นค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับสำหรับซาอุดิอาระเบียนะฮะแน่นอนนะครับโรเบโตมันชินี่เนี่ยนะฮะมาในระบบ สาม ห้า สอง เหมือนเดิมโดยมีทางด้านอาเมดอัลคาซาเนี่ยเฝ้าเสานะครับแนวรับนำมาโดยนะฮะอาลีลาจามีและอาลีอัลบูไลฮีนะครับกองกลางเนี่ยโมฮัมเหม็ดคันโนกับอับดุลเลาะห์อัลไคบารีนะครับส่วนกองหน้าเนี่ยใช้ทางด้านซาเล่อัลเซรีและอับดุลเลาะห์รอดีฟนะครับมาดูในส่วนของทางด้านทีมชาติไทยช้างศึกของเรานะครับมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยกุนซือของเราเนี่ยนะครับก็พาทีมเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายแล้วเช่นกันเลยนะครับข่าวร้ายของเราเนี่ยนะฮะนัดนี้ก็นะครับไม่สามารถใช้งานธีราทรบุญมาทันได้นะครับเนื่องจากติดโทษแบนนะฮะสะสมใบเหลืองครบสองใบนะครับในขณะที่ผู้เล่นรายอื่นๆเนี่ยนะฮะคาดว่าน่าจะ rotation เช่นกันนะครับเพราะว่ามีอีกหลายๆคนเนี่ยนะฮะก็มีใบเหลืองจากเกมนัดล่าสุดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนักเตะที่มีใบเหลืองติดตัวอยู่เนี่ยนะฮะถ้าแข่งนัดนี้มีใบเหลืองเพิ่มนะฮะแมตช์ต่อไปก็จะไม่ได้ลงนะครับวันนี้นะครับเราก็ต้องมาเดาใจทางด้านอิชิอิกันนะครับว่านักเตะตัวผู้เล่นเนี่ยสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยเป็นใครบ้างนะฮะแน่นอนนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยใช้ปฏิวัติคำไหมนะครับแบ็คขวาเนี่ยเป็นสุพนันนะฮะยืนแทนมิเคลสันนะครับโดยให้ทางด้านมิเคลสันเนี่ยย้ายไปเล่นทางซ้ายนะฮะแทนธีราทรบุญมาทันที่ติดโทษแบนวันนี้นะครับแต่ในคู่เซนเตอร์นะครับวันนี้นะครับอาจจะพักทางด้านเอเลียสดอลเลาะนะฮะแต่จะใช้ทางด้านสุพันธ์ทองสงนะครับยืนคู่กับทางด้านพันษาเหมวิบูลย์นะครับกองกลางเนี่ยเช่นเคยนะฮะฟอร์มค่อนข้างที่จะดีนะครับเป็นวีระเทพป้อมพันธ์นะฮะยืนคู่กับทางด้านพีรดลฉ่ำรัศมีคู่นี้เนี่ยนะฮะฟอร์มดีจริงๆนะครับในส่วนของแนวรุกเนี่ยนะฮะวันนี้นะครับคาดว่ายังต้องใช้ผู้เล่นแผนเดิมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสุประชัยใจเด็ดสุประโชคสารชาตินะฮะบดินทร์ผาลาหรือสุพนัทเหมือนตาด้วยนะครับและแน่นอนนะครับวันนี้ทีมชาติไทยนะครับมาตั้งรับแบบเต็มระบบแน่ๆนะครับดังนั้นก่อนเกมคู่นี้นะครับเขามองว่าทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นต่ออยู่ประมาณหนึ่งช่วงตัวเลยทีเดียวนะครับโดยทีมชาติไทยเนี่ยอาจจะทำผลงานได้ดีในสองเกมแรกนะฮะแต่เกมคู่นี้เนี่ยต้องสู้กับคู่ต่อสู้ที่ต่างกันออกไปนะครับซาอุเนี่ยเป็นบอลที่ค่อนข้างที่จะเหนือกว่าอย่างชัดเจนเลยนะฮะอย่างไรก็ตามนะฮะทั้งคู่ก็ผ่านเข้ารอบกันทั้งสองทีมแล้ว นะครับทำให้เกมนี้เนี่ยนะฮะน่าจะมี play safe กันมากขึ้นนะฮะมองแล้วนะครับน่าจะจบเจ้านะครับผมคิดว่าน่าซื้อเกมรับของไทยนะครับว่ามีโอกาสลุ้นมากพอสมควรเลยนะครับผมคิดว่าไทยไม่แพ้ในคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคู่นี้เนี่ยผมเชียร์ทางด้านช้างศึกไทยแลนด์นะครับเป็น Killerpass ในวันนี้นะครับขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ